สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ข้อความจากคุรุที่คุณจะต้องรู้นะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด super thank กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะคะ โอเค อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะทุกคน โอเคค่ะ มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้าง ใบ เอ้ย ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะทุกคน เมื่อกี้กำลังคิดอะไรเพลินๆเนาะ อืม ก็เลยแบบบอกว่าพลังงานจะบอกว่ามาเช็คเลขที่เกี่ยวข้องและลัคนาราศีแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกันค่ะ ราศีกุม สิบเอ็ด มีเลขหก สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์เลขหนึ่ง สี่ สาม เจ็ด อุ้ยเลขเยอะมากเลยอะ <coughs> แล้วก็วันเสาร์ เจ็ด หนึ่ง ธนู เก้า แล้วก็พิจิก แปด นะคะ ใครไม่ตรงในนี้ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟัง energy จากไพ่ทาโร่กัน เพราะว่าเฟิร์สต้องเปิดสองรอบอยู่แล้ว เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆเนาะ ซื้อไพ่นี้มาแล้วไม่ใช้เขาก็กระไรอยู่ แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า มาเริ่มเลย วันนี้จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องขยับอีกแล้ว Heaven Heaven and Earth Tarot หรือเฟิร์สตั้งชื่อเขาว่ามิสกินะคะ จริงๆเฟิร์สไม่ได้ตั้งหรอก เฟิร์สให้พี่ พี่เฟิร์สตั้งนะคะ เป็นพี่ พี่ชาย พี่ชายเฟิร์สตั้งเอง เฟี้ยวมาก แล้วก็จะแบบชอบเล่นอะไรแบบนี้เนาะ หาแบบตั้งไปเรื่อยอะไรเงี้ย เอ้ย เรา เราเปิดปลอก เราเฟิร์สลองเปิดไพ่ด้วยนะ เปิดไพ่ว่าชอบชื่อนี้ไหม เออ เขาก็ตกลง ไพ่ก็ตกลง โอเค เมาเสร็จแล้ว <laughs> เมาเก่ง เมาทุก เมาทุกคลิปเลย ไม่มีคลิปไหนไม่เมาเลยทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ขอดู energy ของพี่ๆทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะ ขออนุญาตนะคะ พลังงานเป็นไงกันบ้าง ขอให้มิสกิบอกด้วยนะครับ โอ้ ใบแรกมาเลย ตึบ ตึบ ดู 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 ดูหน้าไพ่นะทุกคน เก้าดาบเนาะ ก็คือเหมือนแบบ อาจจะมีความเครียดสะสม หรือไม่ก็ในปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องเข้ามาจุกๆจิกๆให้คุณได้แบบคิดเยอะคิดมาก มีเรื่องอะไรให้คิดเต็มไปหมดเลย บางทีก็แบบปวดหัว เออ บางทีก็แบบไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าปวดหัวหนักมาก ปวดหัวแบบไมเกรนขึ้นบ่อยๆในช่วงเนี้ย อ่ะจริงๆอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย เอ่อ สิ่งที่มันส่งผลต่อร่างกายเราอะ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตาม เราจับสังเกตดี ถ้าหัวก็จะเป็นเรื่องของความคิด ถ้าท้องก็จะเป็นเหมือนเหมือนจักระ เหมือนจักระทุกคน เก็ตไหมจักระเนี่ยแต่ละแต่ละจุดเขาจะบ่งบอกแบบว่าตรงไหนเราบกพร่องสมมติเราเจ็บคอเราไอหรือเราอะไรแบบเนี้ยเหมือนจักระเราจักระที่ห้าเนาะตรงคอเนี่ย เออห้าถูกละจักระที่ห้าเราเราอาจจะแบบเหมือน อาจจะแบบชอบโกหกหรือเปล่าหรือว่าไม่ไม่พูดแบบพูดไม่ไม่ไม่ชอบพูดความจริงอะไรเงี้ยเออหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเหมือนไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะสื่อสารหรือรับฟังไม่เป็นหรืออะไรแบบเนี้ยมันมันเหมือนแบบมันมันมันอิงกันหมดอะทุกคนลองสังเกตดีๆแล้วก็เก้าดาบเหมือนกันเก้าดาบนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับความคิดเนาะ ความคิดอืมการหรือปวดหัวถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบชอบปวดหัวบ่อยๆแล้วยิ่งแบบมาสายปฏิบัติธรรมมาสายแบบว่าทำสมาธิฝึกจิตอะไรใดๆก็ตามอ่ะทุกคนจะแบบเหมือนจะมีพลังงานลงหรืออะไรเงี้ยแบบบางคนก็ปวดหัวหนักมากนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอาการแตกต่างกันไปเนาะก็จะมาจากความคิดนี่แหละตรงหัวเราเนี่ยหัวเนี่ยคือจะเป็นความคิดทั้งหมดเลยเราอาจจะชอบคิดลบคิดมากเครียดชอบเครียดชอบคิดไปก่อนนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอันนี้อันนี้ก็อธิบายแบบแจกแจงเพิ่มนะคะเออเพื่อแบบความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่จริงๆอ่ะใบนี้มันก็แค่แบบบางคนอาจจะนอนไม่หลับก็ได้ในช่วงเนี้ยเหมือนมีเรื่องกวนใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้นอนไม่หลับทำให้คิดเยอะคิดมากเครียดหรือเป็นภาวะแบบเครียดสะสมก็ได้นะคะ ว้าวโอเคมาจากไหนมาจากการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ หลายๆคนกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงหรือเจอแล้วหรือในอดีตเจออืมแล้วมันทำให้คิดแบบว่าเฮ้ยฉันจะไปยังไงต่อมันจะเฮ้ยแบบทำไมทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยมันเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นการล้างฐานเก่าๆอ่ะไพ่ Tower ใบเนี้ยมันส่งผลกระทบให้เราแบบเกิดความวิตกกังวลหรือเกิดความกลัวในในภายในจิตใต้สำนึกอืมมันจะทำให้แบบเหมือนกระตุ้นความกลัวซึ่งมันเป็นธรรมดาหรือธรรมชาติของทุกคนที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันมันเป็นสัจธรรมถูกไหมอืมการเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรมของโลกเราไม่สามารถแบบไปควบคุมหรือ control อะไรได้อีกอย่างหนึ่งเป็นไพ่ของความทะเยอทะยานด้วยเช่นกันอย่างเช่นเวลาก่อนหน้าเนี่ยที่เราแบบเหมือนมีการดำเนินชีวิตมาเราดำเนินชีวิตมายังไงด้วยความเร่งรีบด้วยแบบด้วยเขาเรียกด้วยแบบ เอ่อวิถีแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยวิถีแบบผู้ใหญ่จนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าแบบมีความแบบดิ้นรนมีความแบบทะเยอทะยานจนมากจนเกินไปจนฐานมันไม่แข็งแรงหรือเปล่ามันอาจจะมีการโค่นล้มมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่า จุด point ตรงนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรมันสำคัญตรงที่เราจะปรับตัวยังไงอืมเราจะปรับตัวยังไงดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะอยากให้คุณมองจากความกลัวเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นเปลี่ยนเป็นความท้าทายกับมันเพราะว่าเราจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันไม่มีอะไรที่เราสามารถยึดเป็นหลักเป็นแหล่งหรือยึดไว้ได้อะอืม สุดท้ายแล้วมันแบบมันแปรเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เหมือนอารมณ์เราเช่นกัน สมมติเราเริ่มสังเกตตนเองใช่ไหม เรารู้จักสังเกตตนเอง สังเกตอารมณ์ความคิดหรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นความแปรปรวนของอารมณ์ของเราในทุกๆวันอะในวันหนึ่งเนี่ยกี่อารมณ์อะเออ เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวเศร้าบ้าง เดี๋ยวเบื่อบ้าง เดี๋ยวนอยบ้าง เดี๋ยวโกรธบ้าง เดี๋ยวนู่นนี่นั่น โอ้โห หลากหลายอารมณ์มากนะคะ ก็เหมือนสถานการณ์ภายนอกก็แหละ มันแปรปรวนได้เสมอ เราไปยึดอะไรไม่ได้เลย เหมือนแบบ เนี่ย ไอการฝึกจิตเฟิร์สเลยคิดว่ามันสำคัญมากๆ อืม ต่อการแบบ ต่อการใช้ชีวิตเนาะ เออ การที่เรามีสติ การที่เราแบบรู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิดเนี่ย เราจะทันอะไรกับอะไรหลายๆสิ่งอะ แล้วเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรมาประชันหน้าเราอะ เราจะไม่กลัว เออ นะคะ สวยงาม ใบที่สาม The World อู้ มันสวยงามที่สุด เออ อันนี้อาจจะเป็นไพ่อดีตก็ได้ หรือไพ่เนี่ย อดีต เอ่อ ปัจจุบันอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกคน สิ่งเหล่านั้นที่ผ่านมา มันทำให้คุณเข้าใจโลกเป็นอย่างดี เข้าใจผู้คน เข้าใจสัจธรรม เหมือนความพยายามต่างๆที่ผ่านมาของคุณมันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ รู้หรือไม่ รู้หรือไม่ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ จงแบบใจฟู คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่แบบคุณดำเนินชีวิตมาหรือคุณได้สร้างมาได้พยายามได้เพียรมานะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์หรือความแบบเข้าใจทุกสิ่ง everything jingle bell บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรสามารถทำอะไรคุณได้แล้วอะ มันเหมือนเป็นจุดสุดท้ายอะที่แบบเหมือนคุณผ่านมาหมดแล้ว เข้าใจตรงนู้นตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย เออ มันทำให้แบบ ฉันหายเหนื่อยเว้ย เออ จากก่อนหน้านี้อาจจะมีความเครียด อาจจะแบบคิดเยอะคิดมากว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีความเข้าใจ แล้วพอมีความเข้าใจใช่ไหม เอ่อ ความเข้าใจยอมรับ แล้วมันจะวางใจได้มากขึ้น วางใจคืออะไร วางใจปุ๊บ มันก็จะเบาใจ เพราะเราวางเป็นไง ถ้าสมมติเรายึดเราถือไว้เป็นไงคะ หนักไหม หนักไหม เจ็บไหม ปวดไหม เออ เจ็บปวดหนักไปหมด อืม ถ้าเราไม่ว่าจะถือสิ่งใดยึดสิ่งใด ทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่า ยิ่งยึดยิ่งทุกข์ ถูกไหม เออ ยึดมากก็ทุกข์มาก เมื่อเราวางอะไรได้เร็ว วางใจได้เร็วอ่ะ มันก็จะโล่งเบาสบาย เหมือนที่แบบทุกคนแบบเคยแบบ เจอกันมา เวลาที่เราปล่อยวาง เออ พอแบบโอเค จะเป็นยังไงเรื่องเนี้ย จะเป็นยังไงก็ช่างมันวะ เอาไงเอากันวะ อะไรเงี้ย อืม สรุปเฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งใหม่มาทดแทนเว้ย อ่ะ สิ่งที่สูญเสียไป อะไรเงี้ย เออ เก็ตมาทุกคน ไพ่ดีมาก แล้วก็ Knight of Cups นะคะ <laughs> ขอขยายเพิ่มหน่อย Two of Pentacles Energy ของทุกคนเป็นไงกันบ้าง เอาจริงๆตัวคุณเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณนำทางแล้วกัน ไป มีความแบบ มีความมุ่งมั่นนะ มีความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น คุณไม่มี คุณเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เออ แต่ก็แบบ เขาเรียกเป็นคนที่มีไฟ มี passion มี มีไฟในการทำงาน มีไฟในการทำสิ่งต่างๆ แล้วก็อยู่ในช่วงแบบ อยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนอะ เออ ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆไปข้างหน้า ไม่อยู่กับที่นะ เป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ เพราะม้าเนี่ย เขามีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มีความคึกคื้น คึกคะนอง คึกคะนองตลอดเวลานะคะ แต่มันก็ไม่ตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก แต่ว่าแบบไม่ใช่อยู่นิ่งอะ เออ เป็นคนที่แบบต้องทำนู่นต้องทำนี่ มี activity หรือจะหา activity ให้กับตัวเองเสมอเสมอนะคะ แต่ก็มีความสมดุลไปในตัวนะ energy ในช่วงเนี้ย เออ นะคะ ทุกอย่างมันเหมือนแบบลงตัวมากขึ้น มีความคล่องตัวมากขึ้น จากสถานการณ์ในช่วงนี้ หรือจะคล่องตัวมากขึ้น อืม ในภายภาคหน้าอันใกล้หรือต่อจากนี้ไปก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนาะเป็นไพ่ของความสมดุล ความ balance ในสิ่งต่างๆ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือภายในจิตใจก็ได้นะคะ อ่า ไพ่ของ artist ของคนที่มีอารมณ์ศิลป์ คนที่มีความเห็นอกเห็นใจ คนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นกับใบนี้ก็คือเป็นคนที่แบบสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้อะ เออ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบมีไฟ มีความแบบตื่นเต้นไปด้วยอะ เออ ตื่นเต้นเร้าใจไปด้วย สนุกไปด้วย คุณเป็นคนที่ยิ้มเก่งก็ได้นะ เป็นคนที่แบบยิ้มเก่ง รับฟังเก่ง เข้าใจผู้คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม เออ วันนี้เฟิร์สไปเอา energy จากไหนวะ รู้สึกว่าแบบพูด พูดสนุกดีนะ อ่ะ มาอีกแล้ว ไพ่บุคคลจะมาอะไรเยอะแยะ ฉันฉันละเบื่อ <laughs> โอเค ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่จะมีพลังงานบางพลังงานที่ค่อนข้างเป็นคนที่ sensitive นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะ อ่อนไหวง่าย อืม อ่อนไหวง่ายกับสถานการณ์บางอย่าง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบอินกับอะไรง่ายๆ ร้องไห้กับอะไรง่ายๆก็ได้ แบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยน้ำตาไหลแล้ว ดูซีรีส์แบบนิดนึง ดูคลิปสั้นๆนิดนึง น้ำตาไหลตามเขาไปหมดงง งงจิตงงใจนะคะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นบางทีนะ คุณเป็น เอมพาธด้วย เป็นคนที่ซึมซับความรู้สึกของคนอื่นได้ ได้เป็นอย่างดีอะแบบ สมมติคุณเดินไปใช่ไหม คนคนนี้เขาแบบทุกข์ใจมากๆ แต่หน้าเขายิ้มอยู่อะ แต่คุณสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาได้ว่า เขากำลังเสียใจอยู่นะ เขากำลังเป็นทุกข์อยู่นะ เขากำลังเศร้าอยู่นะ อ่ะ ฟีลนั้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเอ่อ นักพยากรณ์ได้นะ จริงๆเนี่ย คนมีความเป็นแบบหมอดู เออ เป็นหมอดู เป็นแม่หมอ เป็นนักอ่านไพ่ได้เหมือนกัน ถ้าจะศึกษาถ้าจะแบบมุ่งทางเนี้ยเฟิร์สว่าก็ยังไงก็ปังเหมือนกัน ถ้าพลังงานใหม่นี่เนาะ ห้าถ้วยยังไงคะ โอเค สวยงามมาก หกดาบและ โอ้โห มาหมดเลย ธาตุน้ำ บุคคลที่เป็นอัศวินถ้วย ราชินีถ้วยและคิงถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็นควีนเหรียญทุกคน คือเหมือนบางทีมิสกิก็จะแกล้งเราให้เราอ่านไพ่ไปแบบสับสน แต่ฉันไม่สับสนหรอกนะวันนี้ <coughs> บอกเลย ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังออกจากความรู้สึกเก่าๆได้ อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะกำลังยึดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันพลาดไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันเสียใจ ฉันเสียดายเหลือเกิน ฉันรู้สึกผิดจังเลย ฉันไม่น่าทำสิ่งนี้เลย แบบมันเสียใจกับเรื่องราวในอดีตอะ กับสิ่งที่มันล้มไปพลาดไปอะ แต่คุณกำลัง move on จากเรื่องนั้นได้แล้ว หรือออกจากความรู้สึกนั้นๆได้แล้วอะ ฉันจะเป็นคนใหม่ ตัวตนนั้นฉันจะไม่มีแล้ว เพราะตอนนี้ฉันรู้ทันหมดแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริง อืม นะคะ มันเป็นแค่แบบเหมือน energy energy หนึ่งอะ เออ ที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอะ ทุกคนก็เคยได้ยินเนาะคำว่าตั้ง คือ เออ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆ มันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปอยู่ดี เนี่ย แต่ถ้าเราไปจมอยู่กับ energy นี้นานๆอะ มันทำให้เรา drop ไปหมดเลย ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม รอบข้าง รู้สึก drop รู้สึกแบบ โอ๊ย ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ มันเบื่อจัง มันเหนื่อย มันนู่นนี่นั่นไปหมด แต่เนี่ย เนี่ยหลังจากนี้คุณรู้สึกว่า หนึ่งเลยอาจจะมีตัวบุคคลนะ ที่เข้ามา support คุณ มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นแบบ เออ เป็นแม่หมอก็ได้ คุณอาจจะดูคลิปช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อยากดูคลิปแม่หมอหลายๆคนเพื่อแบบรับพลังงานบางอย่าง หรือรับสารบางอย่าง แล้วคลิปเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่า เนี่ย สองสามวันที่เฟิร์สทำคลิปมาใช่ไหม คลิปนี้มันดูมีพลัง มันมี มันดูมี energy ที่สุดอะ เออ รู้สึกว่าคุรุของคุณเนี่ยต้องการที่จะปลุกพลังบางอย่างของคุณให้ขึ้นมา เพราะว่าอะไร มี มีพลังงานอันเนี้ยขึ้น มีพลังงานห้าถ้วยเกิดขึ้น แล้วก็หก หกดาบ มันเป็นการที่คุณจะต้องออกมาได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีอยู่นะ คุณจะต้องออกมาได้แล้วจากสภาวะนั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆ ที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต อืม จงดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้ อย่าไป เขาเรียกอะไร อย่าติดกับดัก เออ ตรงนั้นนานเท่าไหร่ ติดได้ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติเนาะ อันเนี้ยเราไม่สามารถแบบไปห้ามกันได้ เรื่องของความรู้สึกพวกเนี้ย อืม แต่ว่าเราอย่าอยู่ตรงนั้นนานนะ เออ คุณรู้บอก เฮ้ย ตรงนั้นแกเริ่มนานแล้ว ไม่ได้แล้วนะ เออ ไม่ได้แล้วนะเธอ เธอต้องลุกขึ้นมาได้แล้ว บางทีอาจจะเป็น higher self ของทุกคนก็ได้ที่แบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ อืม หลายๆคนน่าจะรู้จัก higher self นะเนาะ ก็คือตัวตนที่สูงกว่าของตัวเราเนี่ย เขาอยู่มิติที่สูงกว่าเราอะไรใดๆก็ว่าไปนะคะ โอเค กลับมาต่อในเรื่องของหน้าไพ่ก็คิดว่าจะเป็นตัวบุคคลเนาะ หรือแบบเนี่ยในช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบได้รับการ support หรือได้รับทรายทรายบางอย่างจากคนคนนั้นก็ได้ หรือเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ มีพลังงานของครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยแนวแนวเชิงแบบ เป็นคนให้คำปรึกษาจะเป็นทางแบบนักจิตวิทยาหมอดูเป็นหมอก็ได้นะ เป็นหมอแบบ หมอจิตแพทย์อะเออจิตแพทย์ที่เหมือนแบบ ฮีลใจเราได้เหมือนหาทางออกช่วยเราได้รู้รู้ว่าเรารู้สึกอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันหนักหน่วงเออเอออันนี้ต้องขอพูดไปในเวแบบคนที่เหมือนเป็นแพนิคหรือเป็นซึมเศร้าหรือเป็นอะไรพวกนี้นะคะถ้ามันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะอย่า อย่าที่จะอยู่คนเดียว ไม่ใช่สิอย่าอยู่คนเดียวเออทำไมต้องที่จะอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวอย่าคิดคนเดียวแบบถ้าไม่ไหวจริงๆลองหาที่ปรึกษา อืมปรึกปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้หรือปรึกษาคนที่ไว้ใจหรือว่าแบบปรึกษาแม่หมออ่านไพ่ก็ได้นะเพราะว่าบางทีอ่ะ การที่เปิดไพ่มันไม่ใช่การดูดวงโดยตรงอ่ะมันเป็นการที่แบบเหมือนเปิดไพ่ให้คำแนะนำหรือ guideline อ่ะอืมจริงๆแล้วแบบเหมือน ตัวเฟิร์สเองนะเฟิร์สก็ไม่ได้อิงจากไพ่เป็นหลักเฟิร์สฟัง เฟิร์สไม่รู้ว่าเฟิร์สเป็นเป็นจิตแพทย์หรืออะไรหรือเปล่า แต่เฟิร์สอะอะไม่ค่อยจะเปิดเวลาเปิดไพ่อะจะไม่ค่อยแบบเปิดเชิงแบบไพ่โดยตรงหรือทักอะไรเงี้ย แบบเป๊ะๆหรืออะไรขนาดนั้นในความในความรู้สึกของตัวเองนะเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สฟังแล้วความน่าจะเป็นแล้วแบบ การแนะแนวแนวทางที่มันแบบดีที่สุดหรือถูกถูกที่สุดเท่าที่แบบเฟิร์สจะแนะนำไปได้อะเออเฟิร์สจะถนัดแนวนั้นมากกว่าแล้วก็แบบเป็นสายแบบให้พลังใจมากกว่าอืมนะคะประมาณนี้ทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาต่อจากนี้เราก็จะดูเอ่อ อะไรนะ ข้อความจากคุรุอืมสั้นๆแล้วกันเพราะว่าอ่านพลังงานอะเหมือนได้แนะนำไปแล้วเหมือนเป็นเหมือนมีเขาเรียกอะไรมีข้อความจากคุรุบอกไปด้วยแล้วนะคะในตัว ข้อความจากคุรุเฟิร์สก็จะใช้เป็นพยานโลกแล้วกัน เพราะตั้งแต่ย้ายบ้านยังไม่ได้ใช้เลย ข้อความจากคุรุเฟิร์สแบ่งครึ่งแล้วกันมันเยอะเกินเนาะ ขอเปิดเยอะแต่อ่านน้อยได้ไหม ครึ่งละห้าใบแล้วกัน มิติใหม่ เสื่อมถอย ประสาน เหนือความคาดหมาย เลิศนะบอกเลย ไม่มีสมาธินี่โดนดุแล้วโดนดุแล้ว เทวดาประจำตัวรู้เรื่องทุกคนโคตรแบบ โคตรใช่อ่ะ เทวดาประจำตัวก็แบบครูรู้เราเนี่ยแหละ ครูรู้ครูบาอาจารย์ประจำตัวเรา ที่เขาคอยดูแลที่เขาคอยเรามาตั้งแต่ภพชาติไหนๆเขาอยู่กับเรามาตลอดนะ บอกเลย แล้วก็ปล่อยของบริวาร สัตว์คู่บุญ เฮ้ย มีคนเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเนี่ย ไพ่อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งหมด อาจจะตรงแบบในบางใบนะคะ และคิดการใหญ่ ขอดูใต้สำรับของทั้งสองสำรับหน่อย จังหวะที่ดี แล้วก็ถ่ายทอดวิชา มีแม่หมอคนไหนเปิดมั่วซั่วแบบนี้บ้างไหมเนี่ย เอ้ย แต่ว่าเฟิร์ว่ามัน มันดีนะดูดิ เรา เรา เราแบ่งครึ่งใช่ไหม แล้วเราก็เปิดใต้สำรับแบบครึ่งนึงเลย เออ มันก็แบบเท่ไปอีกแบบนึงว่ะ โอเค เสื่อมถอยนะ เฟิร์สคิดว่าอะไรก็ตามที่ไม่ดีในช่วงนี้ก็จะกระเด็นไปจากคุณนะ เออ อะไรก็ตามที่แบบใครทำไม่ดีสิ่งเหล่านั้นมันก็จะสะท้อนกลับไปหาตัวบุคคลนั้น เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราอยู่เฉยๆของเรา ไม่ว่าใครเขาจะมาสาดอารมณ์หรือมาใส่ร้ายป้ายสีหรือมานู่นนี่นั่นอะไรใส่คุณน่ะ คุณอยู่เฉยๆของคุณจัดการเคลียร์ตนเอง จบที่ตน จบที่เราเบาที่สุด เราไม่ต้องไปต่อกลอนกับใครทั้งสิ้น อันนี้หนึ่งเลย แล้วก็การประสานเหรอ มันเป็นอาจจะเป็นการประสานตัวตนภายในก็ได้ คุณจะต้องเหมือนเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน หรือว่าคุยกับครูรุหรือ Higher Self บ่อยๆในช่วงนี้ เขาอาจจะส่งทรายบางอย่าง อืม มาหาคุณ หรือมีข้อความบางอย่างแบบเฉพาะเจาะจงกับคุณน่ะ อืม นะคะ โดยที่คุณจะรู้ได้ด้วยตนเอง และจะมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณวางใจในทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะก่อนหน้าเนี้ย หนึ่งวิก็ตาม เออ หรือก่อนหน้านี้กี่นาทีกี่วันก็ตาม หรือปัจจุบันเนี่ย หรืออนาคตอีกหน่อยๆที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มีเรื่องไหนที่แบบ เฮ้ย คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมหรือมันอะไรเงี้ย ให้ตัดความแบบคิดเหล่านั้นออกไปเลย คิดให้มัน ให้คุณรู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน และที่สำคัญ อย่าลืม การฝึกแบบการจดจ่อหรือการโฟกัสนะทุกคน เพราะว่าในช่วงนี้เหมือนไพ่เตือนมาว่าเรื่องของสมาธิของคุณอะ มันคุณอาจจะแบบคิดเยอะคิดไปนู่นคิดไปนี่ เพราะว่าบางคนเนาะที่มาฟังอะมีเรื่องราวที่กวนใจอยู่ เออ มีเรื่องราวที่กวนใจอยู่ แล้วทีนี้ยังไง มันทำให้เวลาอะสมมติคุณขับรถ คุณเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่น คุณจะลืม โอ๊ย ลืมนั่น ลืมนี่อีกแล้ว โอ๊ย ใจลอย โอ๊ย ลืมถอดหมวกกันน็อก โอ๊ย ลืมนู่น ลืมนี่ ลืมนั่น อะไรเงี้ย นั่นแหละ คือสมาธิเนี่ยสำคัญ สติเนี่ยสำคัญมาก คอยดึงสติตนเองไว้ เวลาเราทำสิ่งใด ให้จิตเรา ให้ใจเราอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ลอยไปกลับมา สมมุติมีเรื่องให้คิดเครียดอยู่อะ แต่เราทำแบบแบบนี้อยู่อะ เรา เรากินข้าวอยู่อะ ไปคิดนู่นนี่นั่นแหละ เรากำลังจอดรถอยู่อะ ขอให้โฟกัสอยู่ที่การจอดรถ อย่าเผลอไผลหรือว่าอย่าลืมสติของตนเอง อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วตัวคุณนะ เอาจริงๆอะ เอ่อ คุณมีเทวดาประจำตัว คุณมีคุรุอยู่แล้ว ทุกๆคนมีอยู่แล้ว แต่เหมือนท่านน่ะมาแบบ confirm ว่าแบบ เฮ้ย ท่านคอยช่วยเหลือ ท่านคอยเกื้อหนุนคุณเสมอๆนะ อืม อย่าแบบน้อยใจ อย่าเสียใจอะไรไปเลย ท่านอาจบางคน ท่านอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ท่านช่วยได้เท่าที่แบบสามารถช่วยได้มากที่สุดอะ เก็ตไหม เฟิร์สไม่รู้ว่าเฟิร์สพูดถูกหรือเปล่านะ คำพูดเฟิร์สอาจจะงงๆนิดนึง แต่ว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ อืม เหมือนท่านก็ช่วยแบบคุณได้เต็มที่อะ เท่าที่แบบเหมือนช่วยได้อะ อืม ในบางเรื่องอย่างเช่นอะ บางคนอะขอเรื่องฉันจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย อันนั้นก็ไม่ใช่แบบภาระหน้าที่อะไรของท่านใช่ไหม ท่านอาจจะ support แบบบางเรื่องแบบชี้แนะแนวทางแบบทางสว่าง ให้คุณได้ปิ๊ง ให้คุณได้เกิดปัญญา ให้คุณนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นก็ได้ จะเฟิร์สจะไม่อ่านไปในเชิงแบบแนวงมงายนะว่าแบบเฮ้ยท่านจะให้คุณถูกหวยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืม ขอเลี่ยงตรงนี้ไปละกัน อ่ะ แล้วก็เรื่องของปล่อยของเหรอ จริงๆนะไพ่ใบนี้บอกว่าตัวคุณนะมีของเก่าของเดิม อืม คุณมีของดีอ่ะ มันควรที่จะแบบปล่อยออกมางัดมันออกมาสิเธอ ประมาณนั้น งัดมันออกมานะ อย่าเก็บมันไว้ คุณมี skill อะไร เอาออกมาใช้ ออกมาสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ อย่างเป็น อย่างมีศิลปะ อืม อย่า อย่าแบบ อย่าคิดว่าเฮ้ยเนี่ย เรามาอยู่บนโลกเนี้ย เราแบบโดนกระทำ เราเป็นผู้ถูกกระทำอะ ชีวิตมันแย่ โชคชะตาเล่นตลกอะไรกับฉัน อะไรเงี้ย อย่าไปคิดแบบนั้นเลย อะไรเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองไปว่าแบบ เฮ้ย ฉันสามารถเลือกได้เว้ย ฉันสามารถสร้างสรรค์ได้ ฉันมีของเหมือนกัน ฉันก็มี ฉันก็เก่งในด้านนี้นะ ลองแบบ list ข้อมาก็ได้ว่า ฉันไม่เก่งเรื่องไหนกับฉันเก่งเรื่องไหน ฉันถนัดเรื่องไหนบ้าง เราจะเห็นแบบตัวเราได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการทำความเข้าใจกับตนเองด้วย อ่ะ แล้วก็บริวารเหรอ ใบนี้มันค่อนข้างจะเจาะจงเนาะกับบางบุคคลแล้วกันที่แบบเหมือนมีคนรอบ คนรอบข้างอ่ะ อืม เฟิร์สคิดว่าคนรอบข้าง support คุณเป็นอย่างดีนะ บริวารอะไรเงี้ยทำให้คุณสบายใจได้อ่ะ เออ ตอนนี้เหมือนคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีบริวาร คุณมีพี่น้อง คุณมีเพื่อน มีมิตรสหาย เฟิร์สคิดว่ารอบข้างอ่ะ เขาเหมือนเอื้ออำนวยอ่ะ มันแบบ มัน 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 คุณสบายใจโล่งได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าใครจะแบบนู่นนี่นั่นคุณอะนะคะ ตรงนี้เรื่องตรงนี้ทำใจสบาย แล้วก็สัตว์คู่บุญเหรอ สัตว์คู่บุญ เขาก็อาจจะบ่งบอกว่าเนี่ย สัตว์เลี้ยงกับบางคนละกันเนาะ กับบางคนที่แบบมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย ไม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับน้องเขาได้เจอกัน น้องเขาที่ว่าอาจจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องเป็ด น้องไก่ น้องนู่น น้องนี่ น้องนั่น อะไรใครเลี้ยงอะไรก็แตกต่างกันไปนะคะ ไม่จำเป็นต้อง หรือคุณบางคนอาจจะเลี้ยงเสือก็ได้ อืม นะคะ ก็คือไม่บังเอิญนะที่แบบได้อยู่ด้วยกัน หรือจะเรียกอีกอย่างว่าเรือนสลับร่างก็ได้ เพราะว่าเขาเรียกอะไร เป็น เป็นสิ่งที่พระแม่ให้มา เวลาที่เราแบบเกิดการสูญเสียหรืออะไรแบบเนี้ย บางทีอ่ะเหมือนพลังงานของน้องเขาอ่ะมาช่วยรองรับ อืม ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะลึกไปไหมสำหรับบางคน แต่เฟิร์สคิดว่าคุณจะเข้า คุณเข้าใจ เฟิร์สจะอธิบายแบบให้มันแบบ เอ่อ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือการเรือนสลับร่างคืออะไร เหมือนเวลาที่ เราเจอการสูญเสียหรืออะไรสักอย่างอะ จิตเรามันแตกสลายหรือแบบมันเสียใจมากๆใช่ไหม สิ่งที่เหมือนเขามารับแทนบางทีแบบไม่ใช่รับแทนแล้วเหมือนตายแทนอะไรอย่างงี้นะ เหมือนน้องเขาแบ่งเบาพลังงานตรงเนี้ย ความแบบความ energy drop ๆเนี้ยไปได้ของเราได้เยอะเลย ทำให้เรารู้สึกแบบไม่หนักเกินไปอะ เออ สมมุติเราเสียใจมากๆ เราทุรนทุรายแบบ แทบตายได้อะไรเงี้ย เออ แต่พอมีน้องสัตว์น้อง น้องแมวน้องหมาหรือน้องอะไรต่างๆเนี่ย ที่เราเลี้ยงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแหละ อืม เหมือนเขามาช่วยเรานะ เขาแบบเหมือนมาแบ่งเบา แบ่งเบาพลังงาน energy ตรงเนี้ยให้เราดีขึ้นนะคะ จงดูแลเขาให้ดี สำคัญเลย ดูแลเขาให้ดี หรือถ้าเราเป็นคนที่เหมือนแบบดูแลอะไรไม่ค่อยดีก็แบบ เล่นกับเขาบ้างอะไรเงี้ย อย่าแบบ อย่าใช้การตีหรือการดุเขาเสียงดังนะ ทุกคน อันเมื่อก่อนเฟิร์สอาจจะเคย เฟิร์ส เฟิร์สบอกเลย เมื่อก่อนเฟิร์สรู้สึกผิดมากเลย เฟิร์สแบบมี มีแบบดุน้องหมาบ่อยๆ ดุน้อง น้องหมาเนาะ บางคนก็แมวหรืออะไรก็ได้ เฟิร์สดุ เฟิร์สเลี้ยงหมาอยู่ตัวนึง เฟิร์สชอบดุน้องเสียงดัง เพราะเฟิร์สเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว เวลาที่แบบโมโหอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาฟังคลิปคลิปหนึ่งอะ ที่คุณหมอแบบเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย บอกว่าเราไม่ควรแบบดุเขานะ เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก ดุไปก็แบบ เฮ้ย หมดเวลายัง ยัง ดุไปเขาก็แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอก อะไรทำนองเนี้ย เออ นะคะ ทำให้แบบเหมือนเขางงด้วย หรือว่าเขาจะกลายเป็นหมาขี้กลัว นู่นนี่นั่น หรือไปตีเขาอะไรเงี้ยค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเลี้ยงน้องหมาอยู่ แล้วแบบตีหรือดุอะไรเงี้ย เนี่ย เรา เราจะทำไงรู้ปะ เนี่ย เฟิร์สจะบอกว่า ฝึก ฝึกได้ด้วย เราฝึกจิตกับหมาเราได้ด้วย เมื่อก่อนเฟิร์สเป็นยังไง เฟิร์สฝึกจิตกับหมายังไงรู้ปะ เวลาที่เรารู้สึกหงุดหงิดน้องหมา มันเห่ารบกวนเสียงดังเว้ย รำคาญจิตใจเว้ย วุ่นวายเว้ย หรือกัดอะไรแบบเนี้ย เราดูที่ใจเราเลย เออ เราดูที่ใจเราเลย เราแก้อะไรน้องหมาไม่ได้หรอก มันเป็นธรรมชาติของน้องหมาที่จะเป็นแบบนั้น เราไปตีบางทีก็ไม่รู้เรื่อง เราอาจจะใช้วิธีแบบ เฟิร์สฟังมาเนาะ วิธีแบบเหมือน เหมือนขังเขาแยก แยกเขาไว้หรือไม่สนใจเขาอะ มันเป็นการทำโทษอย่างนึง แต่เดี๋ยวนี้เฟิร์สก็ไม่ทำโทษแล้วก็ปล่อย อาจจะมีแบบเฮ้ยเนี่ยฉี่แล้วนะ เนี่ยมันบ่นบ่นบ่นอะไรไปเรื่อยแบบ แต่ไม่ใช้น้ำเสียงรุนแรงที่ทำให้น้องกลัว ทุกคน อืม อุ๊ย อันนี้แบบ เฟิร์สว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ แล้วไม่ เราก็ไม่ได้พูดนานแล้วด้วยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเรื่องเนี้ย เพราะว่าเฟิร์สเห็นหลายๆบ้าน หลายๆ หลายๆครอบครัวที่แบบเลี้ยงหมาบางทีที่แบบเฟิร์ส เฟิร์สไปเห็นน่ะ เขาดุเขาด่าหรือบางทีก็ตีแอ้งอะไรเงี้ย เออ เฟิร์สก็เลยแบบ ถ้าพูดไปอะไรเงี้ย เผื่อจะช่วยอะไรได้ มันก็จะทำให้แบบพลังงานต่างๆภายรอบ รอบข้างดีขึ้นนะคะ เพราะเขามาช่วยเรานะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็เสน่ห์ทางวาจาทุกคน หุยวันนี้เมาเรื่องน้องหมา น้องแมว น้องสัตว์คู่บุญไปเยอะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ เสน่ห์ทางวาจา แน่นอนว่า คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ อืม คุณขอให้มั่นใจในการสื่อสารของคุณนะ ขอให้มั่นใจในการแบบพูดคุยของคุณ คุณเป็นคนที่รู้มีไหวพริบในการพูดในการคุยในการสื่อสารอยู่แล้ว อืม แล้วถ้ายิ่ง และ แล้วถ้ายิ่งคุณพูดแบบ พูดดี พูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ อืม อะไรก็ตามที่แบบ มันมีประโยชน์ต่อคุณอ่ะ หรือเป็นประโยชน์ต่อแบบผู้คนอื่นก็ตามอ่ะ เนี่ยแหละ มันจะทำให้แบบมีเสน่ห์ที่ดึงดูด หรือแบบมีเมตตามหานิยมแบบ ใครเห็นใครแบบก็เอ็นดูเนาะ อยากจะแบบ เฮ้ย อยากจะช่วยเหลือ อยากจะนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นทางแบบ เออ สร้างรายได้ของคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นเซลล์ ขายของนู่นนี่นั่น ต้องไปดีลงาน ต้องคุยก็อะไรเงี้ย ต้องใช้แบบการพูดเนี่ย อะไรจะดีมากนะคะ แล้วก็คิดการใหญ่เหรอ ในช่วงนี้เนาะ plan อะไรก็ตามที่คุณมีในหัว อืม หรือมีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆอ่ะ เป็นจังหวะที่ดีบอกเลย หรือบางคนคุณอาจจะเป็นโค้ชก็ได้นะ เป็น coaching อะไรเงี้ย เออ พร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาหรือปล่อยของแล้วก็ได้ พอไพ่ขึ้นมาเนาะ ไพ่ใบนี้ถ่ายทอดวิชากับจังหวะที่ดี ช่วงเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี หลายๆ หลายๆ พลังงานหลายๆใบที่เกิดขึ้นเนาะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆกับบางคน หรืออาจจะตรงหมดก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่เฟิร์สคิดว่า อุ๊ย วันนี้พลังงานของคุรุอะส่งลงมาแรงมากๆ อืม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ อู้ พอดีเลย ยี่สิบเก้า นาที ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ